JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คำอธิบาย ผู้หญิงทั้งสามคนพูดไม่ออกอย่างแท้จริง เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร เจ้าคิดว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องมีภรรยาเพียงเพราะเจ้ามีอาวุธเหรอ จุนหญิงเหลียนตกใจและโกรธ เจ้าหมายถึงดาบดุร้ายของเจ้ามีความสำคัญเท่ากับภรรยาของเจ้าเหรอ เจ้าหมายถึงเจ้านอนด้วยอาวุธแทนที่จะเป็นผู้หญิงเหรอ ลีวูเหลียงกล่าวว่า ผู้หญิงจะมีความสำคัญเท่ากับดาบที่ดุร้ายของข้าได้อย่างไรการถืออาวุธของข้าดีกว่าการถือผู้หญิงมาก เจ้าต้องถามข้าเรื่องนี้จริงๆเหรอ เราต่างก็รู้คำตอบ การสนทนาเป็นไปอย่างน่าอึดอัดใจที่จะดำเนินต่อไป พวกเขาไม่สามารถดำเนินต่อไปได้อีกต่อไป ถ้าลีวูเหลียงไม่ใช่เพื่อนที่ดีของเย่เซียวซวนปิงและจุนหญิงเหลียนจะรีบเข้ามาทุบตีเขาอย่างหนัก ไม่เพียงแต่จุนหญิงเหลียนและซวนปิงเท่านั้นแต่น้องสาวเย่ซวงและเย่หานก็ทนไม่ได้กับความโง่เขลาของลีวูเหลียงเช่นกันแม้ว่าพวกเขาจะยังคงเป็นผู้หญิงโสดสองคนก็ตามในความเป็นจริงหญิงสาวทั้งสองได้ตัดสินใจที่จะท้าทายลีวูเหลียงในการต่อสู้เมื่อพวกเขากลับมาที่ค่ายพวกเขาจะทุบตีเขาอย่างรุนแรงเพื่อที่เขาจะได้เข้าใจความไม่รู้ของเขา แม้แต่หานปิงซูก็ตกตะลึงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ข้าไม่เคยรู้มาก่อนว่าพี่หลี่เป็นคนที่แข็งแกร่งเช่นนี้นี่เป็นเรื่องยากเขาจะทำให้ผู้หญิงทั้งโลกโกรธเคืองเขากำลังจะขึ้นสู่สวรรค์เร็วๆนี้ ไม่มีใครรู้ว่าหลี่วูเหลียงอาจโง่เขลาอย่างไม่น่าเชื่อโดยพูดคำพูดที่โง่เขลาเหล่านั้น เขาจะไม่ขึ้นไปบนสวรรค์แต่เพื่อต่อสู้กับสวรรค์ สู้ตานหรูโกรธเขินอายและอารมณ์เสียเธอกระโดดและโกรธจัดลีวูเหลียงเจ้าสุนัขโสโครกน่ารังเกียจเจ้าเจ้า ลีวูเหลียงโกรธมากทำไมเจ้าถึงคิดว่าข้าน่ารังเกียจและสกปรกละเจ้าพูดแบบนั้นได้อย่างไรข้าช่วยชีวิตเจ้าไว้แล้วถ้าข้าไม่เมตตาเจ้าในการต่อสู้เจ้าคงตายไปแล้วถ้าข้าไม่ช่วยเจ้าทันเวลาเจ้าคงเป็นบ้าและอ่อนแอในการฝึกฝนอย่างแน่นอน หลังจากที่ข้าทำไปทั้งหมดเจ้าก็ตะโกนใส่ข้าด้วยคำพูดอันน่ารังเกียจเหล่านั้นจริงๆเจ้าเจ้าเป็นผู้หญิงที่เลวทราม สู้ตานหรูอ้าปากของเธอจ้องมองที่เขาตัวสั่นและกัดฟันพูดออกมาหนึ่งคำเจ้า ข้าอะไรลีวูเหลียงตะโกนว่าข้าได้สู้รบมานับพันครั้งในชีวิตข้าไม่เคยยอมแพ้ข้าเป็นคนชอบธรรมและซื่อสัตย์ไม่ว่าเจ้าจะพูดอะไรเจ้าจะเรียกข้าว่าน่ารังเกียจและสกปรกไม่ได้ข้าไม่ยอมรับ นั่นเป็นคำพูดที่ทรงพลังที่ยอดเยี่ยม ส่วนปิงและจุนหญิงเหลียนมีความคิดเดียวกันหากหนึ่งในนั้นคือสู้ตานหรือพวกเขาจะทุบตีเขาโดยไม่พูดอะไรที่ไร้ประโยชน์อีกต่อไป พวกเขาทั้งสองตัดสินใจว่าถ้าสู้ตานหรูโจมตีพวกเขาจะช่วยเธอต่อสู้กับลีวูเหลียงศัตรูของผู้หญิง เขาพูดอะไรบางอย่างที่ไม่อาจให้อภัยได้ อย่างไรก็ตามโดยไม่คาดคิดสู้ตานหรูไม่ได้ทำอะไรเลย เธอไม่ได้โกรธในความเป็นจริงดวงตาของเธอเผยให้เห็นแสงพิเศษบางอย่างเธอขอโทษเบาๆจริงๆอืมข้าผิดไปข้าไม่ควรเรียกเจ้าแบบนั้นเจ้าไม่ได้ใกล้เคียงกับคำพูดเหล่านั้นเลยด้วยซ้ำส่วนปิงและจุนหญิงเหลียนต่างก็ตกตะลึง เย่ซวงและเย่ฮานเพียงแค่ลืมตากว้างเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่รู้ว่าจะโต้ตอบอย่างไรเช่นกัน เกิดบ้าอะไรขึ้น หานปิงซูพร้อมที่จะออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งวุ่นวายแต่เขาก็ต้องตะลึง อะไร นี่เป็นเรื่องจริงเหรอ หลังจากนั้นสู้ตานหรูรู้สึกถึงความไม่เหมาะสมจู่ๆข้าจะอ่อนโยนกับเขาได้ยังไง เธอหน้าแดงแล้วถามอย่างรุนแรงอีกครั้งว่าอย่างไรก็ตามเกิดอะไรขึ้นวันนี้เจ้าต้องให้คำอธิบายที่ยุติธรรมแก่ข้า ลีวูเหลียงรู้สึกหงุดหงิดกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำมันเป็นเรื่องของข้าที่สัมผัสเจ้าเพื่อช่วยชีวิตเจ้าใช่ไหมเจ้าต้องการคำอธิบายอะไรเราทุกคนคือผู้ปลูกฝังผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะปลูกไม่รู้ว่าข้าจะทำไปทำไมอย่างน้อยที่สุด ข้าสัมผัสเจ้าหลายครั้งในการต่อสู้ก้นหน้าอกเอาหน้านี่ไม่ใช่ครั้งแรกผู้ฝึกฝนที่เหนือกว่าใช้เวลาเพียงชั่วครู่ในการชนะการต่อสู้เจ้ารู้ว่าข้าหมายถึงอะไร ส่วนปิงและจุนหญิงเหลียนทนไม่ได้ที่จะได้ยินมากกว่านี้จริงๆเย่ซวงและเย่ฮานกำหมัดไว้ พี่สาวข้าอยากจะรีบไปเตะเขาออกไปจริงๆข้าก็เหมือนกันน้องสาว หานปิงซูพูดไม่ออกเลยพี่หลี่เจ้าช่างไร้ยางอายที่สุดและโง่เขลาที่สุดในบรรดาพี่น้องข้าประทับใจมากข้าเชื่อมั่นอย่างจริงใจข้าต้องได้ ใบหน้าของสู้ตานหรูซีดราวกับกระดาษแผ่นหนึ่งแต่ทันใดนั้นดวงตาของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเธอถือดาบไว้ในมือแล้วรีบวิ่งไปและตะโกนว่านี่มันไกลเกินไปแล้วข้าจะไม่ยอมให้นายหนีไปจากเรื่องนี้ ดูเหมือนเธอจะผิดหวังอย่างมากเธอรีบไปข้างหน้าเหมือนเสือบ้า ลีวูเหลียงอยู่ในความสับสนเดี๋ยวหยุดผู้หญิงบ้าหยุด เจ้ากำลังทำอะไรอยู่เจ้าแน่ใจต่อสู้กับข้าด้วยชีวิตของเจ้าเจ้าจะไปไกลข้าจะไม่กลัวเจ้าเอาหน้าข้าไม่กลัวอุ๊ยเจ้าผู้หญิงบ้าเจ้ากัดเจ้าอุ๊ยอาอามันเจ็บ เขาอุทานด้วยความเจ็บปวดสู้ตานหรือยังคงวิ่งเข้าหาเขาโดยไม่สนใจดาบที่ดุร้ายหลี่วูเหลียงไม่กล้าที่จะฆ่าเธอด้วยดาบเขาคงไม่ทำอย่างนั้นอย่างแน่นอนเขาจึงดึงอาวุธกลับและพยายามจะถอยกลับ อย่างไรก็ตามมันก็สายเกินไปเขาได้หยุดพลังที่ไม่อาจพลาดได้และการพุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งซึ่งหมายความว่าตอนนี้สู้ตานหรูดีกว่าเขาในทุกด้านโชคดีที่สู้ตานหรูเลิกดาบของเธอทันทีและเริ่มทุบตีเขาด้วยหมัดเปล่า ลีวูเหลียงไม่สามารถทนต่อความสูญเสียได้ ดังนั้นเขาจึงพยายามต่อสู้กลับ สู้ตานหรูไม่ได้หลบเธอกลับจับเขาไว้แน่นและกัดเขาอย่างดุเดือด ลีวูเหลียงอุทานเสียงดังด้วยความเจ็บปวดไอ้เวรเจ้าอยู่ตรงนั้นเจ้ายืนดูอยู่ตรงนั้นได้ยังไงแค่พาเธอออกไปจากข้าแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยชู่อามันเจ็บ ส่วนปิงและจุนหญิงเหลียนมองหน้ากันและไม่พูดอะไร เย่ซวงและเย่หานพูดไม่ออกและตกใจไม่มีใครรู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ สู้ตานหรูกัดหูของลีวูเหลียงและกัดฟันพูดตอนนี้เจ้าจะให้คำอธิบายแก่ข้าหรือไม่เจ้าเจ้า อุ๊ยอุ๊ยคำอธิบายอะไรอุ๊ยได้โปรดอ่อนโยนหูของข้ากำลังจะขาด เจ้าคนโสโครกเจ้าหนูไม่ละเอียดอ่อนเจ้าเจ้าสู้ตานหรูดูเหมือนจะมีจิตวิญญาณที่สูงส่งมากขึ้นเรื่อยๆเธอเอาแต่กัดหูและไม่ปล่อยเลยแม้แต่น้อยน่าแปลกที่เธอพูดดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อกัดหูของเขาเจ้าบอกข้าสิว่ามันเป็นคำอธิบายอะไร อาลีวูเหลียงอุทานเสียงดังเขาไม่สามารถทำอะไรเพื่อตอบโต้ได้เลย ส่วนปิงและจุนหญิงเหลียนยิ้มและมองหน้ากันลากแขนเสื้อกันแล้วก็จากไปอย่างเงียบๆเย่ซวงและเย่หานก็จากไปเช่นกันพวกเขายังนำหานปิงซูผู้ซึ่งตกตะลึงอย่างสิ้นเชิงในขณะนี้ออกไปด้วย ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด เอาล่ะ วันนี้เป็นอย่างไรบ้างดูเหมือนจุนหญิงเหลียนจะเข้าใจอะไรบางอย่างแต่จริงๆแล้วไม่เป็นเช่นนั้นเธอกล่าวว่าพวกเขาเกลียดกันตั้งแต่แรกเห็นพวกเขาเป็นเพียงเข็มหมุดกับสว่านเหตุใดจู่ๆสิ่งต่างๆก็กลายเป็นเช่นนี้ ส่วนปิงเลิกคิ้วแล้วพูดว่าข้าคิดว่านี่ไม่มีอะไรแปลกมันเหมือนกับวันที่เจ้าตกหลุมรักเย่เซียวมากหรือน้อย เมื่อพูดถึงเย่เซียวส่วนปิงก็แสดงสีหน้าที่ซับซ้อน จุนหญิงเหลียนไม่ได้สังเกตเห็นแต่ถึงแม้เธอจะสังเกตเธอก็ไม่รู้ว่าทำไม เย่เซียวและข้าจุนหญิงเหลียนหน้าแดงและพูดว่าข้าไม่เห็นการเปรียบเทียบเลย ส่วนปิงถอนหายใจและพูดว่าสู้ตานหรูแตกต่างจากเจ้าและข้าอย่างไรพูดตามตรงผู้หญิงอย่างเรามีผู้ชายกี่คนในโลกที่สามารถดึงดูดความสนใจของเราได้สู้ตานหรูก็ไม่ต่างกัน เจ้าไม่มีความคิดเธอเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ปลูกฝังสตรีที่โหดเหี้ยมไม่หยุดยั้งและโหดร้าย อย่างไรก็ตามเธอยังคงบริสุทธิ์ มีความรู้สึกพิเศษบางอย่างอยู่ในใจของเธอแต่เธอจะเก็บมันไว้ในขวดเท่านั้นเธอไม่เคยปล่อยมันไปส่วนปิงพูดต่ออย่างราบเรียบว่าปีแล้วปีเล่าเธออยู่คนเดียวแต่รอคอยที่จะได้รับความรักเธอต้องอยู่คนเดียวแม้ว่าเธอจะดูไม่แตกต่างไปจากหลายปีที่ผ่านมาแต่หัวใจของเธอก็ไม่เหมือนเดิม มีคนที่มีอำนาจมากมายในอาณาจักรชิงหยุนแต่พวกเราก็ไม่อ่อนแอใช่ไหมเธอกล่าวต่อว่าอย่างไรก็ตามสำหรับผู้หญิงไม่ว่าเราจะแข็งแกร่งแค่ไหนเราก็มีด้านที่อ่อนโยนอยู่ในใจโดยเฉพาะเมื่อเราเจอปัญหาที่ยากจะผ่านไปได้เราต้องการใครสักคนที่พึ่งได้ มันเป็นธรรมชาติของผู้หญิงแข็งแกร่งหรืออ่อนแอเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ สู้ตานหรูดูถูกผู้ชายทุกคนในโลกเพราะไม่มีผู้ชายคนใดที่สามารถปรามเธอได้ผู้หญิงอย่างเธอจะใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อความรักโชคไม่ดีที่หลี่วูเหลียงผู้ชายที่หยาบคายและโง่เขลาคนนี้คือผู้ชายที่สัมผัสส่วนที่อ่อนโยนที่สุดในหัวใจของเธอ บางทีสู้ตานหรูกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากของตัวเอง ดังนั้นมันจึงเผยให้เห็นส่วนที่อ่อนโยนที่สุดของหัวใจของเธอด้วยการจัดเตรียมของสวรรค์เธอได้พบกับชายผู้แข็งแกร่งแข็งแกร่งและแข็งแกร่งคนนี้พวกเขาพบกันเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นแต่สัญชาตญาณของเธอทำให้เธอมั่นใจ ส่วนปิงยิ้มอย่างขมขื่นหัวใจของผู้หญิงคือสิ่งที่อุทิศและลึกลับที่สุดในโลกเราเป็นผู้หญิงแต่เราจะมองผ่านมันไปได้หรือเปล่า จุนหญิงเหลียนพยักหน้าและกล่าวว่าข้าคิดว่าเจ้าพูดถูกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดแต่ก็สมเหตุสมผล ขณะที่คนอื่นๆจากไปแล้วสู้ตานหรูก็เดินต่อไปอีกโดยกัดลีวูเหลียงและทำให้เขาอุทานขอคำอธิบายหน่อยลีวูเหลียงแทบจะร้องไห้ออกมาข้าข้าอุยเจ้าต้องการคำอธิบายอะไรจริงๆเจ้าเอาเปรียบข้าแบบนั้นเจ้าหยาบคายตอนนี้เจ้ากำลังถามข้าว่าข้าต้องการคำอธิบายอะไรเจ้าจริงจังไหมสู้ตานหรูโกรธและเขินอายในเวลาเดียวกันลีวูเหลียงเอาแต่เงี่ยหูฟังโปรดอธิบายให้ชัดเจนหน่อยเถอะเจ้าอยากให้ข้าทำอะไรกันแน่ สู้ตานหรูโกรธมากขึ้นข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าทำอะไรเพื่ออธิบายข้าไม่สนใจข้าจะไม่ปล่อยมันไปจนกว่าข้าจะรู้สึกพอใจเธอยังคงตะคอกต่อไปหลี่วูเหลียงรู้สึกเขินอายอย่างเชื่องช้าและตะโกนเสียงดังว่าการต่อสู้กันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ข้าเพิ่งแต่เจ้าสองสามครั้งจะให้คำอธิบายอะไรเพื่อให้เจ้าพอใจเจ้ากัดข้าแบบนี้ไม่คิดว่าจะเป็นตอนนี้เหรอเจ้าเอาเปรียบข้ามากยิ่งขึ้นเจ้าไม่คิดว่าเจ้าควรจะพอใจตอนนี้เหรอ ความคิดที่แท้จริงและสิ่งเดียวที่เขาคิดในใจคือผู้หญิงคนนี้ไม่อาจเข้าถึงได้ เจ้าคิดว่าเจ้าแตะต้องข้าที่ไหนข้าเอาเปรียบเจ้าเหรอเจ้าพูดอะไรสู้ตานหรูโกรธมากเจ้าคิดว่ามันเหมาะสมที่จะต่อสู้เหมือนที่เจ้าทำจริงหรือเจ้าเอาเปรียบข้าโดยตั้งใจ เจ้าคนเลว ใครในโลกนี้อยากจะใช้ประโยชน์จากเจ้าข้าพยายามไม่ทำร้ายเจ้าลีวูเหลียงก็โกรธเหมือนกันทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงไม่รู้ว่าข้าดีกับเธอ ข้าไม่ได้เอาเปรียบเจ้าข้าไม่เคยเอาเปรียบผู้หญิงเขาโกรธมาก เจ้าสัมผัสข้า ข้าไม่ได้ทำ เจ้าทำ ข้าไม่ได้ทำ กล้าดียังไงเจ้าสัมผัสข้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลีวูเหลียงโกรธมากถ้าเจ้ายังกัดข้าแสดงว่าเจ้ากำลังบังคับให้ข้าตีเจ้า มาเร็ว ทำไมจะไม่ละตีข้าถ้าเจ้ากล้าดวงตาของสู้ตานหรูดูลุกเป็นไฟ ลีวูเหลียงตอบว่าดีก็ได้ข้าจะทำอย่างไรเพื่อให้คำอธิบายที่เจ้าต้องการแค่บอกข้ามาว่าต้องทำยังไงความรู้สึกเดียวที่เขามีคือเขาควรยอมแพ้อย่างแน่นอนเพื่อให้มีชีวิตรอดจากผู้หญิงที่ไร้เหตุผล เขาคิดว่าข้าจะไม่ต่อสู้กับผู้หญิงเลยนี่มันแย่มาก มันก็แค่การต่อสู้ข้าแสดงความเมตตาให้เธอข้ายังช่วยเธอไว้ทีหลังด้วยซ้ำทำไมเธอต้องมายุ่งกับข้าแบบนี้ ข้าสงสัยจริงๆในฐานะผู้หญิงที่ไร้เหตุผลเช่นนี้เจ้ามาเป็นปรมาจารย์ของพระราชวังเมฆน้ำแข็งได้อย่างไร สู้ตานหรูพูดด้วยความโกรธว่าไม่ใช่เรื่องของเจ้าเจ้าจะอธิบายอะไรให้ข้าฟัง ลีวูเหลียงถอนหายใจสมบัติแล้วสมบัติบางอย่างล่ะ ไม่ แก่นแท้ของสัตว์วิญญาณบางชนิด ไม่มีทาง หินคริสตัลบอกระดับมาแล้วข้าจะไม่ต่อรอง ไม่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  แล้วเจ้าต้องการอะไรล่ะลีวูเหลียงโกรธจัดบ้าเอ๋ยไม่ไม่ไม่เจ้าต้องการอะไรจากข้าเพื่อเห็นแก่สวรรค์ทำไมเจ้าไม่มาเป็นภรรยาของข้าล่ะแล้วเรื่องนั้นล่ะเจ้าได้รับทุกอย่างของข้าแบบนั้นเลยดีไหมทำไมไม่เอาแค่นั้นล่ะฮะ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างดังนั้นเขาจึงเริ่มพูดเรื่องไร้สาระ ดีตกลงสู้ตานหรูหน้าแดงและตอบอย่างรวดเร็ว อะไรนะลีวูเหลียงรู้สึกชา เขาลูบหัวแล้วพูดเหมือนอยู่ในความฝันอะไรนะ เจ้าพูดอะไร ใบหน้าของสู้ตานหรูแดงไปหมดเธอจ้องที่เขาแล้วพูดว่าข้าบอกว่าจะทำเจ้าหูหนวกหรือเปล่า ลีวูเหลียงหลงทางโดยสิ้นเชิงข้าพูดอะไรไปโอ้ใช่ข้าบอกว่าข้าบอกว่าทำไมเจ้าไม่มาเป็นภรรยาของข้าภรรยา โอ้ ถูกต้องข้าได้ยินแล้วนั่นจะทำสู้ตานหรูรู้สึกเขินอายมากขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นแหละ ก็เจ้าจะต้องต้องอุ่นเตียงให้ข้ารับใช้ข้าหลี่วูเหลียงไม่อยากจะเชื่อเลยจ้องมองไปที่สู้ตานหรูเจ้าแน่ใจเหรอ สู้ตานหรูกัดริมฝีปากของเธออย่างเขินอายแล้วพูดว่าเจ้าได้ยินข้านั่นจะทำตอนนี้เจ้าเป็นของข้าแล้ว ลีวูเหลียงลูบหัวที่ยุ่งเหยิงของเขาบีบขาของตัวเองแล้วพึมพำอะไรนะข้าไม่ได้ฝันใช่ไหมผู้หญิงคนนี้บ้าไปแล้วหรือเปล่าตอนที่เธอหมดสติไปก่อนหน้านี้เธอเป็นบ้าเหรอ ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า นายหญิง สู้ตานหรูบีบเขาข้าไม่สนใจเจ้าพูดแล้วเจ้าก็ทำฮืมหากเจ้ากล้าเปลี่ยนใจผิดคำพูดข้าข้าจะ พูดซ้ำข้าจะหลายครั้งเธอก็ยังคิดไม่ออกว่าจะพูดต่ออย่างไร ดังนั้นเธอจึงพยักหน้าเพื่อยุติมัน เธอพูดเหมือนรำคาญคนสารเลวทำไมยังยืนอยู่ตรงนั้น ลีวูเหลียงลูบหัวของตัวเองแล้วพูดว่าข้าข้าหลงทางแล้ว สู้ตานหรูกระแอมแล้วก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อยหน้าแดงจากนั้นค่อยๆแตะหูที่ถูกกัดอย่างแรงยังเจ็บอยู่หรือเปล่า ลีวูเหลียงทำหน้าเคร่งขรึมด้วยความเจ็บปวดขอข้ากัดหูเจ้าแบบนี้แล้วเจ้าจะรู้ว่ามันเจ็บ อุย สู้ตานหรูขยับศีรษะของเธอแล้วพูดว่าเอาเลยกัดมันเลย ลีวูเหลียงก้าวถอยหลังและหยุดอย่างเชื่องช้าเขาตบหัวตัวเองแล้วพูดว่าสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เจ้าเพิ่งบอกว่าเจ้าจะเป็นภรรยาของข้าใช่ไหมข้าได้ยินไม่ผิดใช่ไหมเจ้าจริงจังไหมไม่ใช่เรื่องล้อเล่นใช่ไหม สู้ตานหรูหน้าแดงและพูดอย่างจริงจังว่าไม่ไม่ใช่ใครจะล้อเล่นเรื่องแบบนี้ล่ะ ลีวูเหลียงรู้สึกมึนงงเล็กน้อยแต่แล้วก็หัวเราะออกมาดังๆก้าวไปข้างหน้าอุ้มหญิงสาวไว้ในอ้อมแขนของเขาตะโกนเสียงดังว่าเจ้าเป็นภรรยาของข้า ดังนั้นข้าไม่จำเป็นต้องกลัวตอนนี้ ครู่ต่อมาเขาจูบปากเล็กของสู้ตานหรูโดยตรงด้วยปากใหญ่ของเขาอย่างเร่งรีบ สู้ตานหรูเริ่มสั่นและพยายามต่อต้านไม่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ ฮึเจ้าคิดว่าเจ้ายังพูดเรื่องนี้อยู่หรือเปล่าลีวูเหลียงปิดริมฝีปากของเธออย่างท่วมท้นเจ้าเป็นภรรยาของข้า ข้าสามารถทำทุกอย่างที่ข้าต้องการให้เจ้า ร่างกายของสู้ตานหรูอ่อนแรงและชาพูดด้วยเสียงแผ่วเบาแต่ ไม่ต้องพูดแต่ หลี่วูเหลียงยกเธอขึ้นด้วยสองมือแล้ววางเธอไว้บนไหล่ของเขาเขาหยุดและถามว่าข้าขอถามเจ้าอีกครั้งหนึ่งเจ้าจริงจังไหมเจ้าอยากเป็นภรรยาของข้าจริงๆเหรอ ดวงตาของสู้ตานหรูกระพริบตาและเธอก็พูดด้วยเสียงฮัมเจ้าอาศัยอยู่ในอาณาจักรชิงหยุนมาเป็นเวลานานแล้วเจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับสู้ตานหรูที่ทำลายคำพูดของเธอเองหรือไม่ ลีวูเหลียงหัวเราะออกมาดังๆดีไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วเจ้ายังไม่ได้แต่งงานข้าก็เหมือนกันวันนี้เจ้าสัญญาว่าจะเป็นภรรยาของข้าถ้าอย่างนั้นข้าสัญญาว่าเจ้าเป็นภรรยาของข้าตอนนี้ เขาอุ้มหญิงสาวไว้บนไหล่และเริ่มก้าวเท้ากลับค่ายเหมือนนายพลที่เพิ่งชนะการต่อสู้ในสงคราม สู้ตานหรูคอยสัมผัสของลีวูเหลียงและแผ่นหลังขนาดใหญ่รู้สึกถึงกล้ามเนื้ออันแข็งแกร่งของเขาที่แผ่นหลังทุกย่างก้าวของเขาร่างกายที่แข็งแกร่งของเขาเคลื่อนไหวราวกับกำลังข้ามภูเขาและมหาสมุทร มันคือจิตวิญญาณของวีรบุรุษที่เขาเกิดมาพร้อมกับมัน สู้ตานหรูอดไม่ได้ที่จะหลงไหลกับมัน เธอจับเอวใหญ่ของเขาด้วยมือทั้งสองโดยอัตโนมัติเธอหน้าแดงแต่กลับรู้สึกปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ข้าอาศัยอยู่ในอาณาจักรชิงหยุนมาหลายปีแล้วในที่สุดข้าก็มีผู้ชายที่สามารถพึ่งพาได้ตลอดชีวิต มันเป็นความรู้สึกแห่งความสุขจริงๆ ข้ามีความสุขมาก ลมในตอนกลางคืนก็พัดแรงสู้ตานหรูบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ในอาณาจักรชิงหยุนปรมาจารย์ของพระราชวังเมฆน้ำแข็งซึ่งเป็นหนึ่งในสามพระราชวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกกำลังตกหลุมรัก เธอเป็นเหมือนในฝันที่เธอโหยหาซึ่งยังคงอยู่ในใจเธอ บางอย่างดีบางอย่างไม่ดี สิ่งต่างๆก็ไม่ได้ดีเสมอไปลีวูเหลียงมีภรรยาโดยไม่คาดคิดในขณะที่เย่เซียวกำลังมีจิตใจที่ลำบากซึ่งไม่เคยเลวร้ายไปกว่านี้มาก่อน เขาไม่ได้จมความโศกเศร้าลงในเหล้าหรือทำอะไรแบบนั้นเพื่อหลีกหนีจากความเป็นจริงเขากลับถึงค่ายและพยายามจะนอนเท่านั้น เขาไม่เคยหลับไปแบบนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาหลับเขามักจะตื่นอยู่เสมอเขาคงไม่หลับสนิทตลอดไป ท้ายที่สุดแล้วโลกแห่งการต่อสู้ก็เต็มไปด้วยอันตรายอย่างไรก็ตามเขาเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจความรู้สึกไร้พลังห่อหุ้มหัวใจของเขา เพื่อเผชิญหน้ากับปมที่ตายแล้วไม่มีอะไรที่เขาทำได้นอกจากถอนหายใจไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม เขาเผลอหลับไปอย่างไม่ระวัง ความคิดหนึ่งยังคงตีหัวเขาอยู่โดยออกจากโลกนี้ไปที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีใครพบเขาได้ เย่เซียวลดระดับการป้องกันของเขาลงสู่จุดต่ำสุดผู้ฝึกฝนคนใดก็ตามที่มีความสามารถในการทำลายโล่พลังงานป้องกันของเขาเท่านั้นก็สามารถตัดหัวของเขาได้ในตอนนี้เย่เซียวจะไม่สามารถตอบโต้ด้วยสัญชาตญาณของผู้ฝึกฝนของเขาได้เพราะแม้แต่สัญชาตญาณของผู้ฝึกฝนของเขาก็ปิดอยู่ นอกค่ายมีผู้หญิงสองคนเดินเข้ามาพร้อมกับหัวเราะ ดูเหมือนว่าสู้ตานหรูจะตกเป็นสัตว์อย่างผิดปกติส่วนปิงกล่าวว่าเธอตกหลุมรักลีวูเหลียงแล้วมันไม่ใช่ทางเลือกที่แย่เลย จุนหญิงเหลียนยิ้มเจ้ากับสู้ตานหรูเป็นศัตรูกันมานานหลายปีแล้วเจ้าสองคนเริ่มทะเลาะกันตั้งแต่ไม่นานหลังจากที่เจ้าถูกคัดเลือกตอนนี้สู้ตานหรูได้พบจุดหมายปลายทางแล้วเจ้าเป็นคนดีลีวูเหลียงเจ้าไม่คิดว่าเจ้าต้องการบางสิ่งอย่างเร่งด่วนเหรอ ส่วนปิงดูเหมือนจะหน้าแดงก็เกี่ยวกับเรื่องนั้นอ่ะแฮม เธอไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เธอจะพูดอะไรได้บ้างเธอควรโกหกไหมว่าเธอไม่รู้ว่าเธอต้องการความรัก เธอควรจะซื่อสัตย์กับการมีคนรักแล้วหรือยังเธอพูดตรงไปตรงมาได้ไหม จุนหญิงเหลียนจะถามเรื่องคนรักแล้วเธอควรจะตอบว่าอะไรเธอควรบอกไหมว่าคนรักของเธอคือผู้ชายของจุนหญิงเหลียนกันแน่ จุนหญิงเหลียนรู้สึกประหลาดใจเธอพูดว่าพี่สาวซวนปิงเจ้าเขินอายไหมทำไมเจ้ามีผู้ชายแล้วเหรอ ซวนปิงไอและรู้สึกถึงความร้อนที่แก้มของเธออืมข้ามีเจ้าจะต้องประหลาดใจ จุนหญิงเหลียนยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่าข้าเชื่อว่าคนของเจ้าต้องเป็นผู้ชายที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้อย่างไรก็ตามข้าจะไม่แปลกใจเว้นแต่จะเป็นเย่เซียว ส่วนปิงหัวเราะอย่างเชื่องช้าและจบหัวข้อนี้เธอไม่รู้จริงๆว่าต้องทำอะไรตอนนี้ เธอไม่สามารถแข่งขันกับจุนหญิงเหลียนได้หลายอย่างรวมถึงเวลาที่พวกเขาใช้กับเย่เซียวและความสัมพันธ์กับเย่เซียวอย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่เธออาจจะดีกว่าจุนหญิงเหลียนเธอทำกับเย่เซียวแล้วในขณะที่จุนหญิงเหลียนยังบริสุทธิ์อยู่มันเป็นข้อได้เปรียบหรือไม่ ดูเหมือนเป็นเช่นนั้นอย่างไรก็ตามนั่นเป็นข้อได้เปรียบโดยทั่วไปของภรรยารองที่เป็นบุคคลที่สามอันที่จริงเธอเป็นบุคคลที่สามลุงซ่งซ่งจือเคยกล่าวไว้ครั้งหนึ่งเธอเป็นภรรยารองของเย่เซียวถ้าอย่างนั้นเธอก็จะไม่ขโมยการแสดงของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งอย่างไรก็ตามเธอก็ยังรู้สึกไม่ถูกต้องอยู่ดี ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ภรรยารองของข้า ส่วนปิงและจุนหญิงเหลียนเข้าใกล้ค่ายของเย่เซียวแล้ว ทั้งคู่รู้สึกถึงบางอย่างผิดปกติในขณะนี้ อันที่จริงมันไม่ได้มีอะไรผิดแต่มันผิดอย่างร้ายแรง พวกเขาได้ยินเสียงกรนช้าๆและดังก้องจริงๆเย่เซียวหลับลึกมากเฉพาะเมื่อชายคนหนึ่งหลับลึกเท่านั้นจึงจะส่งเสียงกรนได้ ผู้หญิงทั้งสองมองหน้ากันและรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ถ้าเย่เซียวอยู่ในค่ายเขาคงจะสังเกตเห็นผู้หญิงสองคนก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาใกล้กว่านี้เป็นไปไม่ได้ที่เย่เซียวจะไม่สังเกตเห็นการมาถึงของพวกเขา แม้ว่าเย่เซียวจะอยู่ในระดับเทียนหยวนหรือระดับหลิงหยวนเท่านั้นแต่เขาควรจะดีกว่านี้ด้วยความระมัดระวัง ส่วนปิงรู้ดีที่สุดในดินแดนหานหยางไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาหลับอยู่ใครก็ตามที่เข้ามาหาเขาในระยะร้อยเมตรเขาจะตื่นขึ้นมาด้วยความตื่นตัวและพร้อมที่จะโต้ตอบ อย่างไรก็ตามผู้หญิงสองคนมาถึงที่ประตูแล้วแต่เขาก็ยังกรนอยู่ เขาถูกโจมตีเหรอ มันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะไม่มีใครในโลกที่สามารถโจมตีเขาแบบลับๆล่อๆได้อย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่ง หญิงสาวทั้งสองมองหน้ากันและเห็นความกลัวในดวงตาของกันและกัน ไม่ใช่เย่เซียวที่กำลังกรนอยู่ในค่ายมันคือใคร ผู้หญิงทั้งสองคนเหงื่อแตกพลั่กรีบวิ่งเข้าไปในค่ายพร้อมทั้งความตกใจพร้อมกัน อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งคู่ก็ต้องตกใจเมื่อรีบเข้าไป มันคือเย่เซียวในค่าย อย่างไรก็ตามเขายังคงหลับอยู่แม้ว่าผู้หญิงสองคนจะบุกเข้ามาแล้วก็ตามเขานอนอยู่บนเตียงนอนหลับอย่างสงบสุขราวกับว่าเขาไม่ได้ยินอะไรเลย เกิดอะไรขึ้นจุนหญิงเหลียนตกใจมากทำไมเขาถึงหลับลึกขนาดนี้เขาทำได้ยังไง ส่วนปิงไม่สามารถซ่อนความกังวลของเธอต่อเย่เซียวได้ในขณะนี้เธอย้ายไปที่เตียงเหมือนลมบ้าหมูจ้องมองไปที่ใบหน้าอันหล่อเหลาของเย่เซียวอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นหลังจากนั้นไม่นานเธอก็หรี่ตาลงเธอจับภาพบางอย่างที่แตกต่างออกไปบนใบหน้าของเย่เซียวมันเป็นคราบน้ำตา อย่างไรก็ตามเธอไม่เข้าใจว่าอะไรบนโลกนี้สามารถทำให้ชายผู้มีอำนาจมากที่สุดในโลกราชาเซียวร้องไห้ทั้งน้ำตาได้ เธอตกใจและเจ็บปวดในใจ จุนหญิงเหลียนก็ตระหนักได้และเธอก็ตกใจเช่นกันโดยพึมพำว่าเขาร้องไห้เขาร้องไห้จริงๆทำไมอะไรทำให้เย่เซียวร้องไห้ ร่างกายของเธอสั่นเทา ทันใดนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นแล้วมองไปที่ซวนปิงเป็นไปได้ไหม อะไรมันคืออะไรซวนปิงรู้สึกกังวล จุนหญิงเหลียนต้องการพูดอะไรบางอย่างแต่เธอเห็นความวิตกกังวลกังวลและห่วงใยของซวนปิงรู้สึกเหมือนซวนปิงเต็มใจที่จะสละโลกทั้งใบเพื่อเย่เซียว สำหรับซวนปิงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าผู้ชายบนเตียงในขณะนี้ นั่นมัน จุนหญิงเหลียนตกใจและรู้แจ้ง ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับจุนหญิงเหลียนในความเป็นจริงเธอเชื่อว่าเธอมีสีหน้าแบบเดียวกันกับซวนปิงอย่างไรก็ตาม ซวนปิงเจ้า คือคนของซวนปิงคือเย่เซียวหรือไม่ไม่อย่างนั้นทำไมเธอถึงต้องวิตกกังวลพอๆกับข้าด้วยล่ะ เธอเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ฝึกฝนหญิงที่เย็นชาและห่างไกลในโลกตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เธอกังวลเรื่องคนอื่น เธออกหักเพราะใครตั้งแต่เมื่อไหร่ทันใดนั้นจุนหญิงเหลียนก็หลงทาง เธอเชื่อการคาดเดาของเธอเองเธอแค่ไม่รู้ว่าทำไม เย่เซียวได้เล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับผู้หญิงของเขาในดินแดนหานหยางคนหนึ่งคือเย่เอ๋อในขณะที่อีกคนคือปิงเอ๋อเย่เอ๋อคือสู้เย่อดีตคู่มั่นของเย่เซียวผู้ซึ่งได้ไปยังโลกที่ห่างไกลเพื่อความอยู่รอดของเย่เซียวปิงเอ๋อคือสาวใช้ของเขาที่หายตัวไปอย่างไรก็ตามจุนหญิงเหลียนไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีผู้หญิงคนที่สามเย่เซียวมีผู้หญิงที่ชื่อปิงเอ๋ออีกแล้วเหรอ หากไม่ใช่ว่าเย่เซียวอยู่ในสถานการณ์แปลกๆจุนหญิงเหลียนก็จะจับเขาขึ้นมาและบังคับให้เขาพูดเธออยากรู้ว่าเขาคบกับซวนปิงเมื่อไหร่ ซวนปิงรีบไปที่เตียงแล้วยื่นมือออกไปจับหน้าอกของเย่เซียวกระแสพลังงานจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ไหลเข้าสู่ร่างกายของเย่เซียวอย่างนุ่มนวลที่สุด ซวนปิงเก่งมากในการฝึกฝนเมื่อเธอเริ่มเติมพลังเธอก็รู้ว่ามันผิด ไม่มีอะไรผิดเกี่ยวกับเย่เซียวเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามนั่นไม่สมเหตุสมผลทำไมเขาถึงหลับลึกขนาดนี้ถ้าเขาสบายดี นั่นคือตอนที่เย่เซียวตื่นขึ้นมาและลืมตาขึ้นเขาถอนหายใจยาวแล้วก็ต้องประหลาดใจในขณะที่เขาอุทานอย่างตื่นเต้นปิงเอ๋อทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ ส่วนปิงอยู่ในความสับสนเธอตระหนักว่าเธอไม่ได้ใช้หมอกดำปกคลุมใบหน้าของเธอเมื่อเธอรีบเข้าไปอย่างประมาท ตอนนี้เย่เซียวได้เห็นใบหน้าของเธอแล้ว ส่วนปิงคือปิงเอ๋อ ปิงเอ๋อปิงเอ๋อจุนหญิงเหลียนพึมพำและจ้องมองที่ส่วนปิง ปิงเอ๋อตั้งแต่เมื่อไหร่จะมีใครเรียกหาซวนปิงปิงเอ๋อ มันช่างฟังดูสนิทสนมและใกล้ชิดข้าไม่เคยได้ยินมาว่าเย่เซียวและซวนปิงเคยอยู่ด้วยกัน เย่เซียวบอกข้าว่าเขามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อปิงเอ๋อมันเป็นภรรยารองของเขามันไม่ใช่ซวนปิงเกิดอะไรขึ้น เย่เซียวคว้ามือของซวนปิงและพูดด้วยความยินดีว่าข้าไม่เคยคิดว่าเจ้าจะมาในที่สุดเจ้าก็กลับมาหาข้าเจ้าเคยได้ยินว่าข้าเอาชนะอูฟาหรือไม่นั่นคือเหตุผลที่เจ้ามาฮ่าฮ่าฮ่าข้าสบายดีใช่ไหมเจ้าสาวน้อย สาวน้อยจุนหญิงเหลียนรู้สึกอึดอัดและตกใจ เย่เซียวมีความสุขมากที่ได้เห็นซวนปิงจนลืมความเศร้าในใจไปแล้ว เซียวเซียวอะไรเกิดอะไรขึ้นเจ้ารู้ไหมว่าเจ้ากำลังพูดถึงอะไรจุนหญิงเหลียนหลงอยู่ในความสับสนวุ่นวายโดยสิ้นเชิงเธอจึงถาม เหลียนเหลียนมาเลยให้ข้าแนะนำเย่เซียวยิ้มและจับมือจุนหญิงเหลียนเหลียนเหลียนข้าเคยบอกเจ้าไปแล้วตอนที่ข้าอยู่ในดินแดนหานหยางข้ามีภรรยารองคนหนึ่งปิงเอ๋อ ปิงเอ๋อภรรยารองของเจ้า จุนหญิงเหลียนตกตะลึง เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ